เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Soluna ครับ รุ่นตัวหนังสือภาษาไทยครับ ตัวพิเศษของ Rare Item เลยครับ มีไม่กี่คันเท่านั้นเอง หนึ่งในหกร้อยคันครับคันนี้ รถสภาพดีด้วยไม่เคยอุบัติเหตุ เครื่องเกียร์ดีมาก ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าคู่หน้าครับ สีสันเดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับ เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับคำว่า Soluna หนึ่งจุดห้า ครับ ทำมาพิเศษเลยครับตัวนี้ คุ้มค่าน่าใช้ครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ rare item ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำครับ ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย นะครับ เดิมๆนะครับ สีบางๆ มีด้านแดดเลียบ้างนะครับ ตัวสี นะครับ พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสายสี่นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันก่อน มีติอย่างหนึ่งครับ มีตำหนิอย่างหนึ่งก็คือภาษีขาดเกิน ตรงนั้นก็สมบูรณ์คุ้มครบพร้อมใช้ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กครับ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าคู่หน้า คู่หลังเป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับ เบาะหนังสภาพดีไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดเลยทีเดียว มีแอร์แบ็กให้ด้วย ใช้ได้ครบๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ